นักศึกษาชั้นปีที่ 4 คณะพัฒน์กาญจนบุรี ในลำดับเปิดโครงการ ค่ายอาสา 14
ท่านผู้แทนทหาร ท่านผู้แทนตำรวจ
กลุ่มภาคกลางและรัตนโกสินทร์ขอขอบพระคุณ 5. เพื่อสร้างกิจกรรมร่วมกับชุมชนยั่งยืน ด้วยขบวนการทางเพื่อให้การดำเนินงานของสมาพันธ์นักศึกษามหาวิทยาลัย
ข้อ 2 ยึดมั่นและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในการส่งเสริมและพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยกิจกรรมนักศึกษา ร่วมกันทำ
ผมฟังเพลง ฟังคำปฏิญาณก่อนเพลงต้นกล้าของแผ่นดิน เพราะความหมายของเพลงนี้เป็นข้อเตือนใจว่าเราเรื่องเนี่ยลุงก็ทำได้ไม่ครบ แต่ก็เพลงนั้นมันเป็นตัวตนของราชภัฏ กองพัฒนั่งตรงไหน ลุงให้เวลา ไปหาให้เจอ หาเจอกันหรือเปล่า ทันไหม นายกองค์การของอยุธยาเขา ว่าหนูต้องขอบคุณแล้วต้องเข้าใจ ชื่อเล่นๆที่พวกหนูเรียกชื่อค่ายทุกภาค ของภาคใต้เพื่อให้ลุงวางตารางงานลุงด้วยไงใช่ไหมลุงก็มีงานเดือนมกราจะจัดที่อุตรดิตถ์
ทุกท่านมองกล้องนี้ก่อนนะครับขอรอยยิ้มนะครับหนึ่งหลังด้วยนะครับ ครับครับหนึ่งสอง
กระบวนการใช้กระบวนการเรียกเราทำยังไง
ก็รวมกลุ่มกันทำงาน
กระบวนการแบบไหน
ด้วยการจะมีนักศึกษานักประสานงานแล้วก็นวัต
ฝีมือเขาหมดเลย
ใช่ครับ
กิจกรรมสตาร์ทอัพหรือกิจกรรมการเป็นผู้ประกอบการใหม่ให้นักศึกษาของเราได้ทำกิจกรรม pitching ลงพื้นที่ในชุมชน โดยใช้ เป็นกิจกรรมชุมชนก็จริงแต่ว่าในการ ที่เลือกมาก็คือเป็นกิจกรรมชุมชน
จากพระจากเจ้า เนี่ยอันนี้ดี เด็กคิดอย่างนี้นะ เต็มเลยเรื่องของเต็มเลย หน้านี้ เท่าที่ลุงมอง แล้วหนูรู้ไหมว่าลักษณะ
ดังครับ
ของภูมิภาคตะวันตก
This will soon become
ได้อย่างมีคุณภาพ และการปรับเปลี่ยนอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยี เพื่อให้สอดคล้องกับปรัชญาที่มหาวิทยา